วีออสตัวท็อปเข้ามาแล้วครับพี่ๆคันนี้ไมล์แค่ 80,000 เท่านั้นเองนะฮะและที่สำคัญเป็นตัวท็อปที่พี่ๆตามหากันด้วย ช่วงนี้หายากมากสำหรับ Vios ตัวท็อป 1.5 รุ่น High และคันนี้ไมล์ 80,000 ปี 19 ภายในสวยๆ เบาะหนังสีดำแดงหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้ทุกอย่างมีมาให้ครบแล้ว กุญแจ keyless ปุ่มสตาร์ทนะฮะมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียม ด้านหลังมีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์กะระยะ 2 ตำแหน่งไฟท้าย LED นะครับโหสวยขนาดนี้นะฮะพลาดชมคันนี้ไม่ได้เลยนะฮะพี่ๆเข้าไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้วีออสมือ2นะครับอยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะฮะสวัสดีพี่ๆแล้วก็คุณผู้ชมท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มี Vios ตัวท็อปเข้ามาแล้วนะครับก่อนหน้านี้มีหลุดเข้ามาคันหนึ่งที่เป็นสีขาวแต่ว่าขายออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มีหลุดเข้ามาอีก1คันสำหรับ Vios 1.5 รุ่น High ที่เป็นตัวท็อปปี 2019 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 โลนะฮะช่วงนี้ อัปเดตนิดนึงนะฮะสำหรับ Vios 1.5 รุ่น High หรือว่าตัวที่เป็นตัวท็อปพี่ๆท่านใดนะฮะคุณผู้ชมท่านไหนที่มองหา Vios ตัวท็อปอยู่นะครับอย่าช้าเพราะว่าช่วงนี้รถหายากมากนะครับหายากมากคันนี้เนี่ยเข้ามาเป็นสีดำนะฮะแล้วก็เลขไมล์ 80,000 โลสภาพผิวพรรณด้านนอกสภาพภายในคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับสวยมาก รถเพิ่งเข้ามานะฮะก็ป้ายทะเบียนเดี๋ยวจะมาใส่ให้นะคันนี้ทะเบียน 3004 นะครับแจ้งไว้ให้ทราบก่อนนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดนะครับของตัว Vios เดี๋ยวผมจะมารีวิวโครงสร้างให้ดูหน่อยว่าคันนี้เนี่ยรถเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามา เมื่อ 2 วันก่อนนะฮะรอปรับสภาพอยู่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าตัวท็อปเนี่ยจะได้ฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยฟรีดาวน์ได้นะพี่ๆนะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาหาเต้ที่เบอร์ด้านล่างคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณสัก 6,300 6,400 นะครับได้ตัวท็อปไปใช้งานเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าคันนี้ได้อะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยด้านหน้าเนี่ย ได้เป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daylight มีไฟที่เป็นไฟหรี่ LED มาเรียบร้อยไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาแล้วนะครับ ผิวพรรณเส้นสายตัวรถสวยงามชัดเจนนะฮะพี่ๆจะได้รถเดิมๆโรงงานนะครับคุณภาพเกรด A แบบนี้แน่นอนสำหรับ เต้นะครับโทรมาหาเต้ได้แน่นอนสภาพนี้สวยๆยางคันนี้เนี่ยให้ดูนะรัดมาเป็นโยโกฮาม่า Blue Earth นะพี่ๆนะยางเนี่ยโยโกฮาม่า4เส้นเนี่ยผมว่าต้องมีหมื่นกว่าแล้วนะครับคันนี้ติดมาเรียบร้อยพร้อมใช้เลยสวยๆนะครับ ดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังให้มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นลายพิเศษสำหรับตัวท็อปด้วยลายนี้นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับสวยเดิมแบบนี้ติดแค่ยังไม่ได้ทำความสะอาดหลังสีให้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวจัดการสปาให้สวยแน่นอนสำหรับคันนี้พี่ๆดูผิวพรรณนะภายนอกโคตรสวยเลยสำหรับคันนี้กระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะฮะปรับพับไฟฟ้าผมแจ้งราคาหรือยังเอ่ย ผมแจ้งราคาเลยแล้วกันนะพี่ๆจะได้ทราบกันคันนี้เนี่ยราคา 699,000 นะครับสำหรับตัว Vios 1.5 รุ่น High ที่เป็นตัวท็อปปี 2019 กระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมสำหรับตัวท็อปเท่านั้นนะครับจะได้เป็นโครเมียมแบบนี้มีปุ่ม Smart Entry มากุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นะครับปุ่ม Start มีมาให้พร้อมแล้วสำหรับตัวท็อป นี่ นะครับกุญแจ Smart Keyless แอบไปเห็นด้านในนิดนึงนะครับสำหรับตัวท็อปก็ภายในตกแต่งมาเป็นเบาะหนังสีดำแดงสวยๆนะฮะก่อนที่จะไปรับชมภายในกันเดี๋ยวขออนุญาตไล่โครงสร้างก่อนละกันนะครับด้านหลังได้มาเป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับดิสเบรกเช่นกันยางก็รัดมาเป็นโยโกฮาม่า Blue Earth นะครับพร้อมใช้ ตัวโช้คอัพด้านหลังแห้งๆไม่มีรั่วซึมนะครับสำหรับ Toyota Vios แล้วนะครับพี่ๆในเรื่องของการดูแลรักษา maintenance รู้กันดีอยู่แล้วนะครับเครื่องยนต์เกียร์ระบบไฟฟ้าต่างๆไม่ค่อยมีปัญหานะครับแล้วก็การดูแลรักษา maintenance เนี่ยค่อนข้างง่ายแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้รุนแรงมากนะครับเป็นรถแบรนด์เจ้าตลาดนะฮะสามารถเข้าอู่ไหนก็ maintenance ได้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวก็ราคาเบานะฮะอย่างเช่นการต่อภาษีพรบก็อยู่ที่พันกว่าบาทนะครับสบายถ่ายน้ำมันเครื่องก็พันนิดๆนะฮะ ถ่ายแค่ปีละหนสองหนอยู่ที่การใช้งานก็ถือว่าการดูแลรักษาอยู่ในเกณฑ์ที่ เรียกว่าย่อมเยาแล้วกันนะฮะใครที่มองหารถไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับแต่ว่าซีเรียสเรื่องการดูแลรักษา maintenance นะครับผมก็แนะนำ Vios เลยนะครับเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ด้านท้ายไหนๆก็มาแล้วมาดูด้านท้ายกันหน่อยไฟท้ายเป็นแบบ L ขออภัยด้วยนะฮะเมื่อสักครู่นี้มีสายเข้านะครับเดี๋ยวเรามาต่อที่ด้านท้ายกันนะครับสำหรับด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายได้มาเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็จะมีเส้นโครเมียมตัดที่ฝากระโปรงท้ายแบบนี้สำหรับตัวท็อปนะฮะปกติถ้าเป็นตัวรุ่นกลางที่เป็นรุ่น mid เนี่ยฝากระโปรงด้านท้ายจะไม่มีโครเมียมตัดแบบนี้นะครับกล้องถอยมีมาเซ็นเซอร์กะระยะเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมีมาเรียบร้อยแล้ว2ตำแหน่งนะครับด้านท้ายสวยงามไร้ริ้วรอยเลยคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายนิดนึงมาดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับฝากระโปรงด้านท้ายหัวน็อตสวยใส ไม่มีร่องรอยของการขันไขงัดแงะหรือว่าแกะเกาแต่อย่างใดสวยๆแบบนี้นะฮะซีลเดิมแน่นอนนะครับนิ่มจิกเข้าแบบนี้แล้วก็รางน้ำต่างๆ นะครับ รถนะฮะจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะครับพี่ๆท่านใดที่อยู่ไม่ไกลมากอยู่กรุงเทพปริมณฑลนะครับสามารถแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับเข้ามา test drive มาลองขับได้นะครับยินดีมากๆเข้ามาหรือว่าถ้ามาไม่ถูกเนี่ยติดต่อหาเต้ได้นะครับที่เบอร์ด้านล่าง สามารถโทรมาได้หรือว่า add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับ สำหรับ Vios 1.5 รุ่น High เนี่ยผมแนะนำนะหากพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามานิดนึงเพราะว่ามีอยู่คันเดียวนะฮะสำหรับตัวท็อป แล้วก็ไมล์น้อยด้วย ไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะครับอ่ะมา พาดูรอบคันไปแล้ว เดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันเพิ่มเติมสักนิดนึงดีกว่าสำหรับบอดี้ด้านข้าง นะครับ ตัวหัวน็อตแก้มด้านหน้านะครับ รถสวยแน่นอนผมรับประกันให้ confirm เลยนะพี่ๆนะ ใครที่สนใจอยู่อย่าลังเลอย่ารอช้าติดต่อมาหาเต้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพจเดิมนะฮะรถผลิตปี 19 หัวน็อตฝั่งเสาบี สวยๆนะครับหัวน็อตฝั่งเสาบี ได้รถเกรด A ไปใช้งานแน่นอนพี่ๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกับไม้กอไม้ตัวเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ภายในสวยจัด บอกเลยว่าตัวท็อปเนี่ยภายในสวยจัด โครงสร้างนะครับ อ่ะไล่ไปเลย หรือพี่ๆอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนโครงสร้างสามารถ add ไลน์มาที่เบอร์ด้านล่างได้นะครับผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะส่งให้อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ รอยคีบ robot ก็ยังอยู่แบบนี้นะครับ ตรงนี้ทิ้งรอยไว้ เป็น robot นะครับที่คีบตัวถังไปจุ่มในบ่อสีเป็น process ของทางโรงงานโตโยต้าเขานะครับ อ่ะประมาณนี้โครงสร้างให้ดูคร่าวๆนะครับ อาจจะไปกันไวสักนิดนึงนะพี่ๆต้องไวตามผมด้วยนะฮะใครที่สนใจตัว Vios 1.5 รุ่น High อยู่เนี่ยรีบติดต่อเข้ามาได้เลยสวยๆ แบบนี้โครงสร้างแบบนี้ไปไวแน่นอนนะครับสำหรับภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำแดง นะครับมีการเดินด้าย stitching มาเป็นสีแดงแล้วก็สีดำสลับกันแบบนี้นะครับภายในค่อนข้างดูสปอร์ตเลย แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสภาพสมบูรณ์มากไม่ปริแตกหรือว่าขาดนะพี่ๆนะ ตัวช่องเก็บสัมภาระมีมาให้ 2 ตำแหน่งซ้ายขวานะครับ ใส่แก้วได้ 1 ใบนะครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานด้านหลัง แล้วก็เพดานสวยๆ สะอาดแบบนี้ไม่มีรอยจดรอยเจิมมานะครับสำหรับตัวท็อปก็มีกล้องบันทึกมาให้แล้วนะครับ ให้มาตั้งแต่โรงงานอยู่ด้านหน้าตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมก่อนนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะเคลื่อนพลกันไปด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีฟังก์ชันอะไรให้พี่ใช้งานบ้างนะครับอ่ะประมาณนี้เบื้องต้นคือสวยนะฮะสวยเลยคันนี้ Vios 1.5 รุ่น High ตัวท็อปนะครับท็อปสุดแล้วนะครับในราคา 399,000 เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 โลนะครับ มา แผงประตูคนขับตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีดำเป็น no black นะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้า 4 บานออโต้คนขับ ได้มาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านข้างตรงนี้ก็จะมีตัว traction control นะครับพับกระจกไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้า แล้วก็ปุ่ม Engine Start Stop มีมาให้แล้วสำหรับตัวท็อปเท่านั้น นะฮะตัวท็อปได้ปุ่ม Start มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะพี่ๆนะสำหรับตัวท็อปนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 86,000 โล นะครับใครที่ติดต่อมาตอนนี้เห็นอยู่นะ ผมให้น้ำมันไปเลยเต็มถัง เดี๋ยวเติมให้อีกให้เต็มถังเลยสำหรับใครที่ติดต่อมาหาเต้นะครับสำหรับคันนี้ ตัวพวงมาลัยเนี่ยดีไซน์เป็นแบบ 3 ก้านท้ายตัดนะครับแล้วก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับผ่านพวงมาลัยตรงนี้ นะครับตัวหน้าจอทัชสกรีนก็เป็นของแท้เดิมโรงงานให้มาแล้วนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้มี T-Link นะครับ กล้องถอยก็มีมาให้ นะครับ แอร์ออโต้นะครับ อ่ะก็อาจจะมีขี้ฝุ่นบ้างนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาอย่างที่ผมแจ้งไปนะฮะเดี๋ยวปรับสภาพให้สวยกว่านี้แน่นอนจริงๆเดิมๆแบบนี้ก็ว่าสวยแล้วนะครับเบาะเนี่ยเป็นทรงแบบ bucket seat นะฮะสวยมาก ไม่มีปริแตกขาดเลยนะครับสภาพโคตรสมบูรณ์ ผ่อน 6,300 6,400 ประมาณนี้พี่ๆท่านใดสนใจนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะ ติดต่อมาได้เลยนะครับฟรีดาวน์ได้ มา ดูภาพรวมไปแล้วประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูในห้องเครื่องหน่อยนะครับสำหรับด้านหน้าไฟที่ผมเปิดไว้นะครับก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่เป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจนนะครับแล้วก็ไฟหรี่ที่เป็น LED ส่วนไฟ daylight อยู่ด้านล่างตรงนี้ นะครับอ่ะมาเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าสักครู่หนึ่งนะครับพี่ๆจะได้เห็นโครงสร้างด้านหน้ากันแล้วก็ห้องเครื่องด้วย เครื่องยนต์เนี่ยเป็น Dual VVTi นะครับ 1,500 cc นะครับ รู้กันดีอยู่แล้วนะฮะเครื่องยนต์ที่เป็น Dual VVTi พวกนี้อึดถึกทนแน่นอนนะครับไม่มีปัญหา เรื่องความร้อนหรือว่าการดูแลรักษาผมดึงก้านให้ดูควันไม่มีไหลนะครับรถวิ่งมาแค่ 80,000 โลเท่านั้นเองสำหรับคันนี้ห้องเครื่องภาพรวมพี่ๆดูนะผมติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วเครื่องยนต์เดินนิ่งเดิน smooth เลยนะครับฝากระโปรงด้านหน้ารูกลมๆต่างๆฝาเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังยังอยู่นะครับหัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้า ซอกด้านในนะครับ แก้มเบ้าโช้คนะครับคานหน้าด้านซ้าย คานหน้าด้านซ้าย แล้วก็ด้านหน้านะครับคลิปล็อกต่างๆไม่มีแตกหัก นะฮะไม่มีแตกหักเราแค่ยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องให้เฉยๆตอนนี้นะครับ คานหน้าด้านขวา นะครับแล้วก็เบ้าโช้คสติ๊กเกอร์มอกหัวน็อตแก้มหัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้าทุกอย่าง สวยงามแน่นอนคันนี้ไมล์น้อย ผ่อนสบายฟรีดาวน์ได้และที่สำคัญเป็นตัวท็อปด้วยนะครับพี่ๆดูผิวพรรณของเขานะฮะสวยจัดเลยสำหรับคันนี้บอดี้สีดำนะครับ Toyota Vios 1.5 รุ่น High ปี 2019 ครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 86,000 โลฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ 6,300 6,400 ประมาณนี้นะครับราคาตัวรถนะฮะ 399,000 ที่พี่ท่านใดสนใจติดต่อมาหาเต้เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ